เรียนเชิญได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนาทีทองแบรนด์ Heavy ค่ะ รองเท้าแตะสำหรับคุณผู้ชายจากแบรนด์ Heavy มีทั้งแบบคีบแบบสวมสีดำน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำตาลอ่อนสีกรมท่าเทาเข้มเทาอ่อน ราคาปกติค่ะ 499 599 ขณะนี้ราคาคู่ละ 199 บาท 199 นะคะ นี่คือโปรโมชั่นที่ให้สิทธิ์เฉพาะรอบนาทีทอง รวมไปถึงค่ะ รองเท้าแตะฟองน้ำสไตล์มินิมอลจากแบรนด์ Heavy ทุกท่านค่ะนี่ไม่ใช่รองเท้าแตะธรรมดาค่ะ เพราะวัสดุจะเป็นไพลอน ยับยั้งกลิ่น ยับยั้งแบคทีเรีย ใส่ลุยน้ำได้แห้งไวสุดๆ พื้นรองเท้าเนี่ยมีกันลื่นทุกคู่ ราคาปกตินะ 499 599 ว่าคุ้มแล้ว ขนาดนี้ 199 บาท ไม่ใช่รองเท้าแตะฟองน้ำธรรมดานะ นี่คือวัสดุไพลอนค่ะ ยับยั้งกลิ่น ยับยั้งแบคทีเรีย ใส่ลุยน้ำได้แห้งไวสุดๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ พื้นรองเท้าจะมีการลื่นให้ทุกคู่ ใส่ได้เลยแบบสบายใจสบายใจ ราคาปกติ 499 599 ว่าคุ้มแล้ว ขณะนี้ราคาเพียงแค่ 199 บาท 199 นะคะ โปรนาทีทองแบรนด์ Heavy เรียนเชิญได้เลยค่ะ เอาแบบนี้ทั้งกระบะนี้ ราคาปกติคู่หนึ่งเนี่ย 499 599 ขณะนี้ราคาคู่ละ 199 บาทกับโปรนาทีทอง ทั้งกระบะเลย หยิบรุ่นไหนคู่ไหนคู่นั้นก็ 199 ด่วนเลยค่ะทุกท่านค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ รองเท้าคัชชูหนังวัวแท้เพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงจากแบรนด์ Heavy ไม่ใช่คัชชูธรรมดานะคะ นี่คือคัชชูหนังวัวแท้ๆและเป็นคัชชูเพื่อสุขภาพ ยิ่งใส่ยิ่งสบายเท้ายิ่งใส่ยิ่งเปรียบเสมือนเป็นการนวดฝ่าเท้าไปในตัว มาพร้อมกับความเป็นหนังวัวแท้ๆใส่ดีใส่นิ่มใส่สบาย เหงื่อออกไม่เหนอะไม่หนักเท้า พื้นรองเท้าด้านในเนี่ยลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นใช่ไหมคะ ใส่ไปแล้วจะเต็มเท้าพอดีเท้าเวลาเดินไม่หลุดไม่ร่วง ดอกยางแน่นมากๆยึดเกาะพื้นผิวได้เป็นอย่างดีลดโอกาสในการลื่นไถล ราคาปกติ 999 ว่าคุ้มแล้วนะ ขณะนี้จากโปรนาทีทองค่ะขายแค่ 499 บาท 499 โปรนาทีทองเรียนเชิญโดยด่วนค่ะ 499 บาท